โอ้โหใหญ่นะ
ใหญ่
อ่ามามัดเลยนี่ก็อุ้ยร้านนี้ก็ให้เชือกมาด้วยพิษมัดเลย
เหลือเชื่อ
ใช่
Sorry ass D J.
หยุดครับสวัสดีครับนี่อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดหลังจากที่เมียไม่ทำคลิปปลากัดเป็นเวลาหนึ่งเดือน วันนี้มึงก็จัด มูลค่าสามล้านบาทมาทำที่ใส่ปลากัดของบังเอียดที่ใหม่เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไรวันนี้บังเอียดจะมาติดตั้งแล้วก็ย้ายปลากัดใน อี พี ต่อไป อี พี นี้มาติดตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าครบเท่านี้จะเลี้ยงปลากัดได้พันล้านตัวหรือเปล่าฝากกดไลค์กดแชร์และตามเลยมา เฮ้ยนึกว่าหนักว่ะเบาแต่แต่นี่มันสั่งมาแล้วทุกคนเอาอันนู้นด้วยกันไกล มาดูกันว่ามันสั่งมาแล้วเป็นอะไรนะกดไลค์กดแชร์แล้วตามมาเลย เออเอามาถือเดินมาดีกว่า มาทุกคนมาดูกันว่าคืออะไรหลายคนก็อยากรู้ มันก็อยากรู้ และเราก็จะพาไปทำ อืม นี่ถ้าเราแกะมันมุ้งมันดีกว่าไหม เออบางนั้นไม่บอกเราก็จะแกะแบบนี้
ดึงสายดีกว่า
ดึงได้เหรอบางนั้นทำได้เหรอ
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ บางทีก็ดึงไม่เป็นไงปัญหา คือกรรไกรก็คมอ่ะปัญหามัน ทุกคน โอ้คมจริงอ่ะแต่ว่านั่นอ่ะ บอกแล้วโอ้สองชั้นทุกคน
อุ้ย
โอ้ก็ทำมาดีมาก แล้วเราก็ตัดเสียหายหมด เดี๋ยวเราจะใช้เวลาในการติดตั้งแปดสิบวัน นี่เราเอาไปทำธนูว่าวได้นะทุกคน เพราะว่าอันนี้มันเป็นสาย สายถุงปุ๋ยนะเขาเรียก นี่มันทำมาแล้วทุกคนโอ้เอา ว่าสองชั้น นี่ มาแล้วนี่ตั้งไว้ก่อน มา มาดูกันว่ามันคืออะไรนี่ทุกคน มันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะ เดี๋ยวจะติดตั้งแล้วก็มาใส่ ใส่ของที่เราต้องการอยากจะใส่ไป แล้วเราต้องตัดไอดีเราเผื่อจะได้ใช้งานหลาวได้ อ่าไหน อ่านะอ่า มาแล้วเรามีผู้ช่วยด้วยทุกคน นี่ ผู้ช่วยของเราก็คือบังฟิตเอาบังฟิตผึ่งอันนี้
เหมือนกันเลย
บังฟิตผึ่งเหมือนอะไรนี่ใหญ่กว่าเอา ผึ่งไว้ นี่เราปูรองก่อนนักหน่อยนะ ตามยาวเลยฟิตอ่า ตั้งไว้ตรงนี้กลางๆใช่ด้วยดีมาก เดี๋ยวเราก็จะตัดอันนี้ออกทิ้ง แต่ตากล้องเราสั่งมาจากประเทศแอฟริกานะ แล้วก็ผู้ช่วยเรา
อันนี้อ๋อ
แล้วผู้ช่วยเราสั่งมาจากที่ไหน วิทย์
แอฟริกา
อ้าว อ้าวเฮ้ยวิทย์สวยมากเลยอ่ะฟิตผึ่งสิ
เอา
เอาช่วยผึ่งเลยเออ นี่คน โอ้โหใหญ่นะ
ใหญ่
อ่ามามัดเลยนี่ก็อุ้ยร้านนี้ก็ให้เชือกมาด้วยวิทย์มัดเลย
เหลือเชื่อ
ใช่ อุ้ยใหญ่มากอ่ะวิทย์ โอ้โหนี่เท่าไหร่นี่ขนาด
พี่ป่านก็พี่ป่านนี่
เยอะบาก
โอ้โหใหญ่มากเลยเอาวิทย์มัดตรงนั้นเลยนะที่เราวัดเลย นี่ไงเขามัดตรงนี้ประมาณสามเมตรคูณสองนะ เดี๋ยวก็มีมัดตรงนี้เลย ได้น้องวิทย์เนาะเฮ้ย ไม่ได้วิทย์เราต้องให้มันลอยสีดำลอยนะ
เนี่ยลอย
ใช่สีดำลอยยังลองวิทย์ สีดำลอยเป็นยัง
เออเนี่ยมันเป็นทรงอยู่แล้ว
เป็นตรงนี้เออมือจับไปเลย แต่เป็นยัง
เนี่ย
ได้นะ
ไม่รู้อะ
แค่นี้พอดีเหรอแต่ถ้าตรงให้ลอยไปนี่วิทย์เราต้องเนี่ยเราต้องมัดกับขอบนี้เลยอ่าต้องเอาขวดออก โอ้ยลื่น เอาขวดออกไปตั้งข้างล่างวิทย์ เอาตั้งข้างล่างก่อน
ห้าหก
โอเคไม่ตั้งเอ้ยเดี๋ยวตั้ง
เดี๋ยวโอ้ย
งั้นหาจริง
นี่ ไหน เอาสองอันเลยวิทย์ แล้วก็
สาม
พื้นมันค่อนข้างจะหนาใช้ได้นะ นี่พื้นนี่ประมาณนี้นะพื้นนะ เนี่ยเรา เราครอบไปเลย อ่าแบบนั้นนะวิทย์ชัดเจนได้นะ
ไม่ได้เลยนี่มันแบบนี้
ได้ละ เดี๋ยวเราก็ยกนั้นแล้วกัน
ได้ไหมเนี่ย
ผมเห็นได้แล้วเดี๋ยวว่า
ไม่เอาผม
ไปนะ
เอาผม
ก็น่าจะได้มั้ง
อ่ามันเป็นสูตรนะ
ได้ไหมเดี๋ยวเราก็ยกตัวนั้นขึ้นไปแบบนี้นะ
ไม่รู้มันปืนนี้มันมีเชือกตรงนี้
ก็มันต้องใช้วิชาลูกเสือที่เรียนมา
เออไม่ลูกเสือไม่มีส่วนวิชานี้นะ
ซ้อน
ไม่มัดเชือกแบบนี้ไม่มี
ได้ไหม ร้อนออกมา ไม่ร้อนอ่ะ
ไม่
โอเคมีมันแล้วนะ
แล้วเนี่ยผมมัดแล้ว
จริงเหรอ ให้ชับมัน
เดี๋ยวพอใส่หนามมันหลุดล้นเลย
เดี๋ยวพอใช้น้ำดู
อ่ะ ครูสอนมาดีว่ะ
หลุดนี่ปางโยงเลยนะ โอเคได้แล้วนะ
เห็นแล้ว
แล้วเราก็ต้องตรงนี้กันไหมน้องพิษนี่
นี่มึงอย่าดูกองนี้
อุ้ยได้ผลว่ะ
นี่มึงอย่างนี้ดูดึงดึงก็ไม่หลุด
เดี๋ยว โอเคตรงนี้ตรงนั้นเดี๋ยวเราก็ใช้สองน้องพิษเดี๋ยว นี่อันนี้ขั้นนัดเลยเนาะ อันนี้ค่อนข้างที่จะขั้นนะทุกคน
โอ้ยไม่เป็นไร
ไหนนะ
สาไม่น่าเล่นนะ
ใช่ โอ้ยใหญ่มากเลยอะแต่ว่าทุกคน มาดูกันว่า แล้วมันต้องไปมัดอันนู้นก่อน ไม่งั้น แป๊บนึงนะทุกคน เงินมีเชือกแล้วเงินจำได้
ตื่นไหม
เฮ้ยบางวิทย์จะเข้าไป
เรามาได้ฝั่งเราหนังเลย
นั่งไม่ได้
ได้
ในนี้น่าจะมีเชือก
เราไม่ได้อยู่ร่วม
ถ้าผมจะไม่ผิดครับผม
วิทย์เข้าไป
อ๋ออันนี้ไม่ได้
ก็ได้แต่ว่า
เชือกของเราค่อนข้างที่จะหายาก แล้วก็ไม่เจอ
เนี่ย
ไม่มี ตากล้อง ทำไงดี
ทำใจ
แบบนี้ผมมัดสุดนี้
ทำใจเดี๋ยวไงไปทอกกันนู้นมาฮะ ได้ใช่ไหม
ไม่ดูก่อนใช่แน่เลย
อ่าตากล้องคัดไปก่อน
โอ้ย
คัดปิดเลยไหม
ปิดเลยไหมวะ
ไม่ต้องปิดนะ
ขาด เออ
มันยึดไม่ได้
ออกมาแล้ว
ฮะ
มันกดยึดไม่ได้
นี่
ก็กดหยุดเลย
เนื้อกดได้ไหม อ๋อ
อืมแล้วก็หยุดเนี่ย
มันต้องอันนั้นกล้องใต้รูป
หยุดเลย
กล้องใต้รูป
อ๋อ
เลยนี่ทุกคน
เดี๋ยวดูผมมัดก่อนนะ
จัดไป ผ่านไหมพี่วัด
อะไรวะ
และตรงน่าจะหลุด
หลุดอยู่แล้ว
นี่เรียนวิชาในไม่รู้ วิชานี้ไม่ใช่มัดเขาเรียก
มันแน่นนะแต่ว่ามันไม่หลุดอ่ะ
อืมนั่นบ้านใครอ่ะ นั่นบ้านใครวิทย์
มันฟิตนี่ เมื่อดึงดูไม่หลุด
ว่าอันนี้ก่อนหน่อย
ดีไปมัดกันดี
ทำไมมันเดินระวังฟิตเดอร์บางฟิตสุดก็ไปให้ไป
อ๋อนั่นเชือกใครลามัดอยู่
โอ้ยบางฟิต
เชือกเงียดเหรอ นี่สีขาวนี่
ใช่
โอ้เชือกมัดมาจากนู่นเลยเหรอ
โอ้ย
อืม
โอ้ย
โอ้ มันโอดนะมันมาจากนู่นเลยนะ เรามัดให้ชับแล้วเราก็หาอะไรมาใส่ต๊อก และทำม็อก
แล้วก็แก๊ก
อืม
แต่ว่าก็เก็บ
อืม เดี๋ยวเราก็ค่อยค่อยอะไรมันชัดอ่าโอเค
นี่ฟัน
นี่ตรงนี้เราก็ใส่ตรงกลางนี้ไว้ทุกคนเพิ่มความชับให้มันนะ เราก็ขออนุญาตเจาะรูนิดนึง ใช่ เพิ่มความชับ มังเงียดไปท็อกไอ้นู้นมาเลยนะ สายเอว อ่าบางร้านหน่อยหน่อย แล้วเราก็ เอาออกมาทางนี้ บังเวทอย่าเปิดเสียง โอเคเดี๋ยวมาดู ตอนที่เราใส่น้ำเสร็จกันตากล้องกี่นาทีแล้ว
เมื่อกี้ที่ สต็อป ปิดเลย
กี่นาทีอ่ะ
เมื่อกี้อะ
อืม
ประมาณห้า
เนี่ย
หก
โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนใส่น้ำกันว่ามันจะสวยแค่ไหนนี่คัดไว้ก่อนนะ แทมแทมเป็นไงทุกคนนี่ทุกคน ที่ใส่ปลากัดกรมเกียรติที่ใหม่ใหญ่มากบอกเลยว่า อันนี้ ปีหน้ารู้เรื่องแน่เดี๋ยวว่าไงจะใส่น้ำให้เต็มแล้วจะถ่ายให้ดูอีกที แล้วพรุ่งนี้เราจะมาย้ายบ่อปลากัดบ่อนี้กัน อ่าย้ายเลยเรามาดูว่าเราจะเจอปลากัดอะไรบ้าง อ่าเดี๋ยวมาดูกันตอนใส่น้ำเต็ม มาดูทุกคนตอนนี้มันเงียเติมน้ำก็ได้ประมาณสักสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคนนี่ โอ้โหใหญ่มากบอกเลยเดี๋ยว อี พี หน้ามันจะมาอัปเดตให้ดูว่ามันจะใส่ปลาอะไรลงไปบ้างและลักษณะบ่อพอเติมน้ำแล้วก็ย้ายเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์ตามไปเลยกันคลิปอี อี พี หน้าคลิปนี้ไปก่อนจะไม่ลืมไปนะผู้สวย